สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ก็มาตามคำสัญญาที่ครูได้ให้เอาไว้เนาะว่าจะมาอัดวิดีโอเกี่ยวกับ การอภิปรายแล้วก็การสรุปการทดลองเรื่องสีของสารประกอบทรานซิชันที่เราได้ทำกันไปเมื่อวันจันทร์และก็วันอังคารที่ผ่านมาเนาะ ทีนี้การทดลองของเรามี2ตอนถูกไหมตอนแรกจะเป็นสีของสารประกอบโครเมียม ซึ่ง ครูเนี่ยได้เตรียมสารละลายชื่อว่าโพแทสเซียม ไดโครเมตเนาะจริงๆก็คือเป็นมาจากตัวนี้นั่นเอง นะคะ ซึ่งก็จะมีสีสารละลายเนี่ยเป็นสีส้มอมเหลืองเนาะแล้วทีนี้เนี่ยครูก็ให้นักเรียนเนี่ยมาแบ่งไปใส่ในหลอดทดลองใช่ไหมแล้วก็หยดกรดลงไปซึ่งกรดที่ใช้จะเป็นกรดซัลฟิวริกนะคะ ปรากฏสีไม่เปลี่ยนถูกไหมคะ ก็เลยให้นักเรียนเนี่ยหยด ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เข้าไปปรากฏสีปุ๊บเปลี่ยนไปเลยเป็นสีอะไรนะสีออกเขียวๆถูกไหม สีเขียวแล้วก็มีฟองปุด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 นี้ด้วยซึ่งฟองนี้ก็ มาจากแก๊สออกซิเจนนั่นเอง ประเด็นไม่ได้อยู่ที่สมการนี้เท่าไหร่หรอกประเด็นก็คือ มีแค่สารประกอบไม่กี่ตัวในสมการนี้เนี่ยค่ะที่จะมาเป็นประเด็นสำหรับการทดลองในวันนี้ ก็คืออะไรบ้างก็คือยกมาเป็น สารประกอบ2ตัวนี้เนาะซึ่ง ที่ เน้นที่จะศึกษาเพราะว่ามันทำให้สีเปลี่ยนถูกไหม แล้วก็มีโครเมียมเป็นองค์ประกอบเพราะเราต้องการจะศึกษาสีของสารประกอบโครเมียมนั่นเองในการทดลองแรก เพราะฉะนั้นนักเรียนคิดว่าการที่สีของสารประกอบโครเมียมเนี่ยเปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีเขียวเนี่ยมันมาจากอะไรคะ มันเกิดจากอะไรละกัน บางคนตอบ ออกซิเจนหรือเปล่า บางคนตอบโครเมียมอีกตัวหนึ่งมี2อีกตัวหนึ่งก็มี2นะมันให้2อยู่ และเกิดจากออกซิเจน แน่ใจหรือเปล่า แล้วถ้าไม่ใช่ออกซิเจนล่ะมีอะไรอีก เลขออกซิเดชันหรือเปล่าเลขออกซิเดชันของโครเมียมเท่ากันไหม อ่ะลองตัวนี้แน่นอนอยู่ละชัดเจนมีอยู่ตัวเดียวเป็นบวก3ลองหาอีกตัวหนึ่งสิเราเรียนเรื่องสารประกอบ เราเรียนเรื่องการหาเลขออกซิเดชันมาแล้วถูกไหมอ้าวครูก็ดันเฉลยไปให้แล้วเนาะก็คือบวก6เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทวนให้นิดนึงว่ามันหามายังไง ปกติจำได้ไหมคะเลขออกซิเดชันของออกซิเจนเนี่ยจะเป็นลบ2ถูกไหม แล้วทั้งก้อนเนี้ยอย่าลืมนะว่า เลขออกซิเดชัน ที่มันอยู่ด้านหลังของ ทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมมันอยู่ด้านหลังมันเป็นลบ2แสดงว่าในก้อนนี้ทำยังไงกันก็ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยหักลบกันเลขออกซิเดชันเนี่ย หรือ ไอออนที่เหลือข้างหลังเนี่ยจะต้องเป็นลบ2 เพราะฉะนั้นโครเมียมเนี่ย มีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ไม่รู้แต่มี 2 ตัวคูณ 2 ไปข้างหน้าเลย แล้วก็บวกกับออกซิเจนมี 7 ตัวถูกไหมใส่วงเล็บใหญ่ๆเอาไว้ 7 คูณกับอะไรคะ เลขออกซิเดชันของมันคือลบ2ถูกไหมมันมี 7 ตัว และทั้งหมดเนี้ยจะต้องเท่ากับลบ2ตรงนี้ เพราะฉะนั้นลอง ย้ายข้างสมการแล้วก็คูณเลขดูซิจะเท่ากับเท่าไหร่ 2 Cr เท่ากับลบ2บวก14 Cr เท่ากับลบ2บวก4เป็นเท่าไหร่เป็น12ปุ๊บหารด้วย2เท่ากับบวก6นั่นเอง ปึ๊บ เพราะฉะนั้นอะไรอันนี้เลขออกซิเดชันต่างถูกไหมบวก6กับบวก3ก็แสดงว่า สารประกอบของโครเมียม หรือสารประกอบของทรานซิชันที่มีเลขออกซิเดชันต่างกันเนี่ยจะทำให้สีของสารประกอบเนี่ยต่างกันด้วย อ่ะแล้วออกซิเจนล่ะทีนี้อย่าเพิ่งเชื่อมาดูอีกการทดลองหนึ่งมาดูซิว่ามันจะเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่า ต่อไปมาดูสีของสารประกอบแมกนีเซียมกันบ้างคือการทดลองตอนที่2ของเรานั่นเองจำได้ไหม แมงกานีสไม่ใช่แมกนีเซียมขอโทษนะคะ Mn ก็คือแมงกานีสเนาะ แมงกานีสซึ่ง แมงกานีสออกไซด์เนี่ยมันจะเป็นผงสีดำซึ่งครูได้เอามาให้นักเรียนดูจำได้ไหม ว่าหลอดทดลองก่อนที่จะเผาเนี่ยข้างล่างจะเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์แบบนี้ ข้างล่างจะเป็นผงโซเดียมไฮดรอกไซด์ สีขาวเนาะ ถ้าเกิดครูเขียนสีขาวจะมองไม่เห็นส่วนข้างบนเนี่ย ก็จะเป็นผงของ แมงกานีสออกไซด์ แล้วพอคุณเอาไปเผาเนี่ยมันจะเป็นสารละลายแล้วก็ทีนี้ค่อยนำสารละลายที่มันเป็นหลอดเปลือกเนี่ย มาใส่น้ำเนาะ ซึ่ง มันก็จะมีสีมาเป็นสีแบบ เขียวๆนะคะ อันนี้คือสีที่ดูดออกมา สีที่ดูดส่วนใสออกมาแล้วเนาะจากการที่มันเป็นสารละลายแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้ตกตะกอนก็คือดูดส่วนใสออกมาแล้วจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้เลย แล้วทีนี้เราก็ใส่อะไรไปคะเราใส่กรดถูกไหมกรดซัลฟิวริกลงไป ปรากฏสีเปลี่ยนละเป็นสีอะไรเนี่ย สี ม่วงๆแล้วกันเนาะ แล้วก็ทีนี้ พอใส่อะไรอีก ใส่ตรงนี้ก็จะเป็นใส่ โซเดียมซัลไฟด์เนาะ ก็บางคนบอกว่าอาจารย์สีมันเปลี่ยนเลย มันสีมันใสขึ้น ก็จะเป็นสีออกอะไรเนี่ย ครูว่าน่าจะชมพูอ่อนๆเนาะ ก็สีออกชมพูอ่อนๆ แล้วทีนี้ก็ใส่อะไรไปอีก ใส่ โซเดียมไฮดรอกไซด์ถูกไหม พอใส่โซเดียมไฮดรอกไซด์ปุ๊บ สีของสารละลายเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากสีชมพูเนี่ยก็เป็นสีใสเลย บางคนบอกว่าเป็นแค่ยังเป็นสีเฉดชมพูอยู่ แต่ว่ามันก็แบบเกือบจะใส แต่บางคนก็แบบเห็นใสไปเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีตะกอนเกิดขึ้น ซึ่งตะกอนนี้เนี่ยเป็นตะกอนสีอะไร ตะกอนนี้เนี่ยก็คือเป็นตะกอนจากการสังเกตด้วยกันนะคะกับ นักเรียน แล้วก็กับอาจารย์ท่านอื่นๆก็จะพบว่าตะกอนนี้มันน่าจะเป็นสีน้ำตาลนะ ก็สารละลายสีใสถูกไหมคะ หรือไม่มีสีนั่นเอง หรือบางคนอาจจะเห็นเป็นสีชมพูอ่อนมากๆ ก็แล้วแต่การทดลอง แล้วแต่ผลการทดลองของแต่ละคนนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ อยากให้เราบันทึกนะจ๊ะ แล้วทีนี้แต่ละตัวเนี่ยมีสูตรต่างกันด้วย ตัวนี้ MnO2 MnO4 2ลบ MnO4 ลบ Mn 2บวก Mn 3บวก ซึ่งแน่นอนล่ะ ตัวนี้ก็คือถ้าจะดูเลขออกซิเดชันอีกเนี่ย ก็ 2 ตัวหลังเนี่ย ไม่ต้องหาแล้ว เพราะว่า มีเลขออกซิเดชันบอกมาอยู่แล้ว ก็คือ 2 บวกกับ 3 บวก เพราะฉะนั้นนักเรียนลองหาเลขออกซิเดชันของแมงกานีสตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ดูสิคะว่ามีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะสามารถยืนยันได้ว่า จริงๆแล้วเนี่ย เลขออกซิเดชันเนี่ยมีผลต่อสีของสารประกอบจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอันนี้ออกซิเจนเห็นไหม ออกซิเจน มีออกซิเจนทั้งนั้นเลย แต่ทำไมตัวนี้ออกซิเจน 4 ตัว ตัวนี้ออกซิเจน 4 ตัว ก็สีสารประกอบเนี่ย ก็ยังต่างกันอยู่ดี แสดงว่าออกซิเจนเนี่ย ในกรณีนี้ก็คือ ไม่ได้มีผลต่อสารประกอบถูกไหม เพราะฉะนั้นตัดออกซิเจนออกไป แล้วก็มาดูเลขออกซิเดชันกันดีกว่า แล้วก็มาดูว่ามันสามารถที่จะสรุปได้จริงๆหรือเปล่าว่าเลขออกซิเดชันเนี่ยมีผลต่อสารประกอบ ของธาตุทรานซิชันนะจ๊ะ หาไปหามาเนี่ย ระหว่างนี้นะคะเรียนสามารถ pause แล้วก็หาเลขออกซิเดชันไว้ก่อนเลยนะ เพราะหน้าถัดไปเนี่ยครูจะเฉลยเลขออกซิเดชันละ เลขออกซิเดชันของตัวแรกก็คือ บวก 4 อันนี้ลบ2เนาะลบ2คูณ2เป็นลบ4แล้วประจุทั้งหมดเนี่ยต้องเป็น0ถูกไหม เพราะว่า มันไม่มี ไอออนข้างนอก ตรงนี้ก็จะเป็นบวก4ส่วนตรงนี้ข้างนอกเนี่ยเป็นลบ2ตรงนี้ก็จะต้องเป็นเท่าไหร่ บวก 6 ตัวที่ 3 บวก 7 เลขออกซิเดชันต่างกัน 5 ค่าเลยเห็นไหม บวก 4 บวก 6 ลบบวก 7 บวก 2 บวก 3 ต่างกันหมดเลย สีของสารประกอบก็ต่างกันหมดเลย เพราะฉะนั้นสรุปได้แล้วว่า แมกนีเซียมที่มีเลขออกซิเดชันต่างกันจะให้สีของสารประกอบที่ต่างกัน และไม่ใช่แมงกานีส ครูชอบพูดผิดทุกทีเลยนักเรียนขอโทษจริงๆนะคะ แมงกานีสบางทีแบบ ปากกับ สมองแล้วก็ใจมันไม่ตรงกันเนาะ อ่ะ ทีนี้ไม่ใช่แมงกานีสอย่างเดียวก็คือ โครเมียมด้วยถูกไหม เขาจึงสรุปว่า ทั้งสองนี้เนี่ยเป็นโลหะทรานซิชันถูกไหม ดังนั้น โลหะทรานซิชัน จึง อะไรมีเลขออกซิเดชันต่างกันก็จะให้สีของสารประกอบที่แตกต่างกันนั่นเอง ก็มาต่อตรงนี้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะมาทวนจริงๆแล้วเนี่ยครูจะแอบบอกว่า สีของสารประกอบเชิงซ้อนเนี่ย หรือสีของสารประกอบที่มาจาก transition ก็ตามนะมันจะ ไม่ได้ขึ้นกับเลขออกซิเดชันอย่างเดียวถ้ามันต่างกัน มันมีปัจจัยอื่นๆอีก แต่ทีนี้เนี่ย มีปัจจัยอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างแรกเลยเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าสารประกอบเชิงซ้อนนี่เดี๋ยวขอทวนนิดนึงนักเรียนเรียนไปแล้วล่ะค่ะแต่ครูขอทวนให้นิดนึงว่าสารประกอบเชิงซ้อนเนี่ยคืออะไรสารประกอบเชิงซ้อนก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นไอออนเชิงซ้อนเห็นไหมแล้วก็ส่วนที่เป็นไอออนดุลประจุ ไอออนดุลประจุเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้ถ้าไม่มีเนี่ยสารประกอบเชิงซ้อนนั้นอาจจะติดไอออนเอาไว้ข้างหลังเช่นแบบเป็นบวก2หรืออะไรอย่างนี้ หรือกรณีที่ สารประกอบนั้นเป็นกลางอยู่แล้วเนี่ย ก็ จะไม่มี ไอออน อยู่ข้างบนนะจ๊ะ แล้วก็ตัวที่ล้อมรอบ ไอออนอะตอมกลางเนี่ยก็คือ เราเรียกว่าเป็นลิแกนนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ไอออนอะตอมกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น สารประกอบส่วนใหญ่จะเป็นโลหะทรานซิชันนะจ๊ะ ส่วนใหญ่เป็น โลหะ ทรานซิชัน ทีนี้ทวนเสร็จปุ๊บไปอย่างไว มีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้สารประกอบทรานซิชันเนี่ยมีสีต่างกัน อันนี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างข้อแรก ไอออนเท่ากันไหมเท่ากันเนาะ โลหะทรานซิชันตัวเดียวกันไหมตัวเดียวกันเนาะอะไรต่างคะ ลิแกนต่างถูกไหมเพราะฉะนั้นลิแกนต่างชนิดกันเนี่ยก็เป็นสาเหตุทำให้สารประกอบทรานซิชันมีสีต่างกันด้วย ข้อนี้ล่ะอะไรต่างอีก เหมือนกัน เหมือนกัน จำนวนเท่ากัน จำนวนเท่ากัน ไอออนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่ต่างก็คือ ไอออนอะตอมกลางถูกไหมคะ ตัวหนึ่งเป็นซิงค์ ตัวหนึ่งเป็นไอรอน เพราะฉะนั้นไอออนของอะตอมกลางต่างชนิดกัน ก็เป็นสาเหตุทำให้สารประกอบเชิงซ้อนเนี่ย หรือสารประกอบ transition เนี่ยมีสีแตกต่างกันนั่นเอง ครูมักจะเรียกสารประกอบเชิงซ้อนบ้าง สารประกอบ transition บ้าง เนื่องจากว่าสารประกอบเชิงซ้อนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสารประกอบที่ประกอบไปด้วยโลหะอะตอมกลางเป็นโลหะ transition นั่นเองนะคะนักเรียน อ่ะ ต่อไปข้อที่ 3 อะไรต่าง ไอออนต่างถูกไหม ไอออนต่าง แล้ว มีผลต่ออะไร มีผลทำให้ เลขออกซิเดชันของอะตอมกลางต่างไหมคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันก็มีลิแกนเหมือนกัน มีโลหะอะตอมกลางเหมือนกัน พอมาคิดเลขออกซิเดชันแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเลขออกซิเดชันมันต่าง เพราะว่า ไอออนข้างหลังเนี่ยมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันของไอออนอะตอมกลางต่างกัน จึงทำให้สารประกอบ transition มีสีต่างกัน ตรงนี้ก็คือเป็นที่เราทดลองไปนั่นเองนะคะ สุดท้ายอะไรต่าง อะตอมกลางเหมือน อันนี้เหมือน ไอออนเหมือน ก็คือ จำนวน ลิแกนถูกไหมจำนวนลิแกนที่ล้อมรอบไอออนอะตอมกลางต่างกันเนี่ย ก็จะเป็นสาเหตุให้สารประกอบ transition เนี่ยมีสีต่างกัน เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่า มีอะไรบ้างที่ต่างกันแล้วสีของสารประกอบ transition ต่างกัน ก็คือมี4อย่างนี้ก็คือลิแกนต่างไอออนอะตอมกลางต่างเลขออกซิเดชันของไอออนอะตอมกลางต่าง และจำนวนลิแกนของ ที่ล้อมรอบไอออนอะตอมกลางต่างกันนั่นเองนะคะ